ครับสวัสดีครับปี 2562 นี่เพื่อไทยในพื้นที่ปากน้ำนี่สอบตกยกจังหวัดเลยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะทั้งที่ก่อนหน้านั้นนี่ตั้งแต่ปี 44 เป็นต้นมาเนี่ยก่อนถึงปี 62 เนี่ยนะ บ้านใหญ่อัศวเหมนี่ไม่สามารถเอาชนะฝ่ายทักษิณได้เลยนะฝ่ายทักษิณเนี่ยยึดครองพื้นที่ปากน้ำมาโดยตลอดแต่ว่าพอปี 62 นี่ ฝ่าย พรรคเพื่อไทยนี่กลับ พลาดพลั้งเสียทีแล้วก็พ่ายแพ้ยกจังหวัดเลยนะครับไม่สามารถมีสสเข้ามาในสภาได้ทั้งจังหวัดเลยแล้วก็กลายเป็นว่า บ้านใหญ่อัศวเหมเนี่ยภายใต้ร่มธงของพรรคพลังประชารัฐอาศัยกระแสลุงตู่นี่ก็สามารถเข้า สภามาได้เกือบยกจังหวัดปี 62 นี่มีสสได้ทั้งหมด 7 ที่นั่งนะฮะ ของอัศวเหมเนี่ยเข้ามาได้ 5 ที่นั่งทีนี้ ปี 66 เนี่ย ปี 66 เพื่อไทยจะเอาคืนได้หรือไม่ จะแลนสไลด์ยกจังหวัดได้หรือไม่เนี่ยแล้วทำไม ปี 62 เพื่อไทยถึงพ่ายแพ้แบบสอบตก ยกจังหวัดเลยเนี่ยนะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังแต่ว่า ก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยมันมีอยู่ประเด็นสำคัญอยู่ประเด็นหนึ่งที่มันจะเป็นปัจจัยบวกเนี่ยนะจริงๆปัจจัยบวกเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ2เรื่องหลักๆนะฮะ2เรื่องหลักๆที่ทำให้ เพื่อไทยมีโอกาสที่จะ แลนสไลด์ ยกจังหวัด ที่ปากน้ำกลับเข้าสภามาได้เนี่ยนะ อย่างแรกเลยที่อยากจะให้ดูเนี่ยก็คือภาพที่อยู่บนหน้าปกคลิปที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะ ก็คือผลโพลของนิด้าโพลนะฮะ ผลโพลของนิด้าโพลที่เขาไปทำเรื่องคนสมุทรปราการจะเลือกพรรคไหนเนี่ยหมายถึงว่าคนปากน้ำเนี่ยจะเลือกพรรคไหนซึ่งเขาก็ทำในจังหวัดต่างๆไล่มาเรื่อยๆเนี่ยอันนี้เขาทำโพลเมื่อวันที่ 22 ถึง 23 มีนาคม 2566 นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านดู ไล่มาตั้งแต่ตัวว่าท่านสนับสนุนใครให้เป็นนายกรัฐมนตรีนี่นะ ไปดูตรงนี้ก่อน ท่านสนับสนุนใครให้เป็นนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่า ผลโพลตรงนี้เนี่ยนะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะเกี่ยวกับที่จะเล่าต่อๆไปด้วยเนี่ยนะว่านี่คือปัจจัยบวกตัวหนึ่ง ปรากฏว่าคนปากน้ำเนี่ย สนับสนุนใครให้เป็นนายกรัฐมนตรีปรากฏว่าอุ๊งอิ๊ง แพทองธารมาที่หนึ่งนำโด่งมาเลยนะฮะ 35.82% ตามด้วยพิธา ลิ้มเจริญรัตน์จากก้าวไกลได้ 21.36% นี่นะท่านดูในกราฟิกหน้าจอนี่นะครับ ส่วนที่3เป็นประยุทธ์เป็นลุงตู่นะฮะประยุทธ์ จันทร์โอชาจากพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย 13.91 ก็คือ ถ้าดูจากคะแนนตรงนี้เนี่ยนะจากผลสำรวจของนิด้าโพลที่ ไปสำรวจปากน้ำมาเมื่อปลายเดือนมีนาเนี่ยนะ ประยุทธ์ยังตามอยู่ตามอุ๊งอิ๊งอยู่ห่างมากเลยนะแต่ว่าอาจจะตามพิธาไม่ห่างเท่าไหร่นะครับถ้าดูจากผลตรงนี้แต่ว่า ประเด็น คนอื่นๆไม่ใช่ประเด็นครับคนอื่นๆนี่ สุดารัตน์เสรีพิสุทธิ์เนี่ย ก็ยังติดมาตามผลแต่ว่าคะแนนก็ต่ำนะ 5% กว่าๆแต่ที่น่าสนใจและอยากให้ท่านสังเกตดูนะครับมีคนของเพื่อไทยติดมาอีก2คนครับใน10ลำดับ ที่คนสมุทรปราการอยากเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยเศรษฐา ทวีสินเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยติดเข้ามาแล้วครับ 4.36% นะฮะ มาลำดับที่7ครับ ลำดับที่8ก็ตามด้วยคนของเพื่อไทยครับคือหมอชลน่าน ศรีแก้วครับ ได้ 2.27 ถึงจะต่ำหน่อยนี่แต่ถ้าท่านดูจาก10ลำดับแล้วปรากฏว่ามีคนของเพื่อไทยคือ1อุ๊งอิ๊งมาที่1เนี่ยนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเศรษฐา ทวีสินก็ติดมาในลำดับ7หมอชลน่านติดมาในลำดับ8เนี่ย มันทำให้เห็นว่า ในลำดับ10คนแรกที่คนปากน้ำอยากเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีคนของเพื่อไทยติดมาถึง3คนนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวที่บ่งบอกอะไรบางอย่างได้พอสมควรนี่นะเดี๋ยวผมไปให้ท่านดู ในส่วนของ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนของสสมีสสเขตกับสสบัญชีรายชื่อถ้าใครที่ติดตามนิด้าโพลเนี่ยไอ้ส่วนที่เขาไปสำรวจจังหวัดต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบฟอร์มเนี่ยก็จะมี3คำถามอย่างแรกก็คือจะเลือกใครเป็นนายก อย่างที่2จะเลือกสสแบบแบ่งเขตของพรรคไหนสสเขตเนี่ยจะเลือกพรรคไหน แล้วก็อย่างที่3ก็คือสสบัญชีรายชื่อเนี่ยจะเลือกพรรคไหนปรากฏว่าสสเขตก็คือเลือกตัวบุคคลเนี่ยนะฮะ เขาที่สมุทรปราการคนปากน้ำคนสมุทรปราการเขาจะเลือกพรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับ1 44.64% นะครับ ตามด้วยก้าวไกล 26.73 ตามด้วยรวมไทยสร้างชาติ 11.18 นี่นะ แล้วก็ตามด้วยเสรีรวมไทยอันดับ5เป็นพลังประชารัฐนะครับ 2.91 เท่านั้นเอง อันดับ5เป็นพลังประชารัฐแค่ 2.91 เท่านั้นเองทำไมผมไปย้ำพลังประชารัฐ 2.91 เพราะว่าบ้านใหญ่อัศวเหมเนี่ยสังกัดอยู่พรรคพลังประชารัฐนะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ เป็นจุดที่เดี๋ยวผมจะมาคุยตอนท้ายสุดเนี่ยนะครับให้ท่านเห็นว่า มันมีแนวโน้มจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยนะ พรรคอื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับต่ำหมดเลยนะประชาธิปัตย์ไทยสร้างไทยภูมิใจไทยชาติพัฒนากล้าทีนี้พอมาดูว่า คนสมุทรปราการอยากจะเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยจากพรรคไหนนี่นะฮะ ก็คล้ายๆกับแบบสสเขตบัญชีรายชื่อนี่ก็คือเลือกพรรคนะ ปรากฏว่าเขาเลือกพรรคเพื่อไทยได้คะแนนมากสุดถึง 45.82% นะครับ อันดับ2เป็นพรรคก้าวไกล 25.73% อันดับ3เป็นรวมไทยสร้างชาติ 11.55% คือคะแนนนี่ไล่มากับประมาณเดียวมาทางเดียวกันกับแบบสสเขตเลยสสบัญชีรายชื่อกับสสเขตเนี่ยคะแนนไปทางเดียวกันเลย1ให้เพื่อไทย40กว่าเปอร์เซ็นต์2พรรคก้าวไกล20กว่าเปอร์เซ็นต์3รวมไทยสร้างชาติ 11% นะฮะ4ก็เสรีรวมไทยแต่ว่าพอมาตรงนี้เนี่ย5เป็นประชาธิปัตย์นะครับในแบบบัญชีรายชื่อเนี่ย พลัง6เป็นไทยสร้างไทยพลังประชารัฐเนี่ย ร่วงไปอยู่ลำดับที่7นะครับได้ 2.18% นะฮะ ตรงนี้ มันก็สะท้อนอะไรหลายๆเดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังตอนท้ายนี่นะ อันนี้ ให้ท่านได้ดูก่อนว่า นิด้าโพลออกมาแบบนี้ มันค่อนข้างชัดเจนอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าผลของนิด้าโพลนี่ ที่ผ่านมานี่ก็สร้างความ แม่นยำน่าเชื่อถือไว้จนเป็นที่เชื่อถือ โพลหนึ่ง แล้วก็เขาก็ทำต่อเนื่องอย่างจริงจังด้วยนี่นะ ตรงนี้สำคัญนะเพราะว่ามันจะบอกอะไรหลายๆอย่างทีนี้เดี๋ยว เมื่อกี้ผม ตอนเกริ่นเนี่ยผม ตั้ง คำถามไม่ใช่ตั้งคำถามมันก็โยนประเด็นไปว่า ปี62เนี่ย เพื่อไทยเนี่ยแพ้ยกจังหวัดเลยนะทั้งที่ก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปี44เป็นต้นมาเนี่ยนะเพื่อไทย ยึด พื้นที่ปากน้ำได้สสเข้าสภามาตลอดแล้วก็อัศวเหมซึ่งเป็นบ้านใหญ่ของปากน้ำเนี่ยแพ้ฝ่ายทักษิณมาตลอดเพิ่งจะมาชนะเมื่อปี62เพราะว่า ไปอยู่ พลังประชารัฐ แล้วก็เกาะกระแสลุงตู่เข้ามาเมื่อปี62เนี่ยนะทีนี้ ถามว่าเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยในสนามปากน้ำนี่ ก็เป็นการชนกับพลังประชารัฐโดยตรงใช่หรือเปล่าใช่ครับ เพราะว่า พลังประชารัฐเนี่ยก็คือ บ้านใหญ่ปากน้ำบ้านใหญ่อัศวเหมเนี่ยสังกัด พลังประชารัฐที่มีเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมเป็นเสาหลักของกลุ่มปากน้ำนี่นะกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้านี่นะ แต่ปรากฏว่า เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะเอ๋ชนสวัสดิ์เสียชีวิตกระทันหันไอ้นี่คือประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นปัจจัยลบของ กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าหรือว่าบ้านใหญ่อัศวเหมนี่นะ เพราะว่าพอชนสวัสดิ์ซึ่งเป็นเสาหลักของกลุ่ม สมุทรปราการก้าวหน้าแล้วก็เป็นบ้านใหญ่อัศวเหมเนี่ยนะ มันทำให้ในกลุ่มนี่เสียขวัญไปเยอะนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับความเชื่อมั่นของคนนี่ก็อาจจะ ขาดไปด้วย สูญเสียความเชื่อมั่นไปด้วยนะเพราะไม่มี เอ๋ชนสวัสดิ์แล้วนี่นะ แล้วที่สำคัญคือพ่อของเอ๋ชนสวัสดิ์นี่ซึ่งอยู่หนีคดี อยู่ที่ไปอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยนะ อันนั้นก็อยู่นอกบ้านนอกประเทศ ไม่สามารถที่จะ ลงมามีบทบาทอิทธิพลอะไรได้สักเท่าไหร่นะนี่ก็คือประเด็นที่มันเป็นตัวแปรสำคัญตัวหนึ่งถ้าในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยนะพลังประชารัฐกับกลุ่ม สมุทรปราการก้าวหน้าไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นกลับมาได้เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นผลลบกับ บ้านใหญ่ปากน้ำนะฮะมันจะมีผลลบกับ กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าว่าจะยังรักษาแชมป์กวาดสสเข้าสภาได้จำนวนมากหรือว่าจะยกจังหวัดได้ไหมนี่นะอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่เป็นตัวแปรสำคัญอยู่ทีนี้เมื่อมาบวก กับอีแรงบวกหนึ่งเนี่ยนะเมื่อสมุทรปราการก้าวหน้า เมื่อปัจจัยที่เอ๋ชนสวัสดิ์เสียชีวิตกระทันหันเนี่ยเป็นผลเสียต่อพลังประชารัฐเป็นผลเสียต่อกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าหรือว่าบ้านใหญ่อัศวเหมเนี่ยมันไปส่งเป็นผลบวกให้กับเพื่อไทยนะครับเพราะว่าเพื่อไทยรอบนี้เนี่ยไม่เหมือนปี62นะฮะเพราะว่าเพื่อไทยรอบนี้เนี่ย มีกระแสของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอย่างที่ท่านเห็นในโพลตะกี้เนี่ยนะโพลที่ออกมานี่กระแสของอุ๊งอิ๊งนี่มาแรงนะ มาถึง 35.82% ที่คนอยากได้ให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนปากน้ำอยากได้ให้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นกระแสของอุ๊งอิ๊งที่ปากน้ำก็มา กระแสเพื่อไทยมาแรงกว่าอุ๊งอิ๊งด้วยซ้ำไปที่ปากน้ำเนี่ยเพราะว่าคนปากน้ำอยากเลือกเพื่อไทย 44-45% ใน ลักษณะของสสเขตกับสสบัญชีรายชื่อเนี่ยเพราะฉะนั้นทั้งตัวอุ๊งอิ๊ง คนก็อยากได้แล้วยังมี คนของเพื่อไทยอีก2คนคือเศรษฐากับชลน่านเนี่ยก็ติด1ใน10ที่คนอยากได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเท่ากับว่าคนเพื่อไทยติดเข้ามา3คนนะ ในแบบสสเขตสสบัญชีรายชื่อก็มาที่1นำโด่งมาเลยอันนี้มันเป็นปัจจัยบวกสำคัญเป็นกระแสของอุ๊งอิ๊งกับเพื่อไทยที่ทำให้คน อยากเลือก คนปากน้ำอยากเลือกเพื่อไทยนี่คือปัจจัยบวกนะแล้วพอไป รวมกับปัจจัยบวกที่กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าที่เสาหลักก็คือเอชนสวัสดิ์เสียชีวิตกระทันหันแล้วทำให้คนในกลุ่มนี้ก็ถือว่าเสียขวัญไปพอสมควรเนี่ยแล้วยังไม่รู้เลยว่า พลังประชารัฐเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับไม่มีลุงตู่ด้วยนะเพราะว่าลุงตู่กับ ลุงป้อมเนี่ยเขาแยก เดินต่างคนต่างเดินไม่เกี่ยวกันเนี่ยนะแล้วก็แข่งกันด้วยเนี่ยนะแล้วก็มันมีส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติถ้าดูจาก ในนี้นะให้ท่านดูอีกทีหนึ่ง ท่านจะเห็นว่าสสแบบแบ่งเขตเนี่ยนะรวมไทยสร้างชาตินี่คะแนนดีกว่าพลังประชารัฐเยอะมากนะครับ รวมไทยสร้างชาติมาที่3แต่ว่าพลังประชารัฐนี่มาที่5กับแบบบัญชีรายชื่อนี่รวมไทยสร้างชาติมาที่3พลังประชารัฐมาที่7แล้ว น้ำหนักของคะแนนที่ได้นี่ก็ต่างกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยเป็นปัจจัยที่ไม่มี ดูแล้วนี่ไม่มีปัจจัยที่เป็นผลดีกับพลังประชารัฐกับบ้านใหญ่ปากน้ำเลยนะไอ้นี่คือส่วนที่สำคัญอย่างมากๆเนี่ยแล้วที่สำคัญที่อยากจะปิดท้ายเพิ่มเติมตรงนี้ว่าโอกาสที่ บ้านใหญ่อัศวเหมแล้วก็พลังประชารัฐจะ ไม่ได้สสที่ปากน้ำหรือถ้าได้มาอาจจะน้อย กว่าที่คิดนี่นะแล้วก็โอกาสที่ เพื่อไทยจะแลนสไลด์ที่ปากน้ำก็มีความเป็นไปได้สูงแลนสไลด์นี่หมายถึงว่าได้จำนวนมากอาจจะไม่ยกจังหวัดเนี่ยนะหรืออาจจะมีโอกาสยกจังหวัดได้เพราะว่า ล่าสุดนี่ทางอุ๊งอิ๊งเขาพยายามที่จะไปปลุกกระแส ให้คนปากน้ำซึ่งอาจจะเป็นวิธีการของเพื่อไทยที่จะเดินยุทธศาสตร์นี้ก็คือใช้วิธีที่ไปปลุกกระแสคนทั่วประเทศในรวมทั้งปากน้ำด้วยโดยเฉพาะปากน้ำนี่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รอบที่แล้วเพื่อไทยแพ้ยกจังหวัดเนี่ยมันเป็นแรงเจ็บ มันเป็นแรงเจ็บที่ต้องเอาคืนให้ได้อะไรประมาณนั้นเนี่ยนะอุ๊งอิ๊งก็เลยปลุกกระแสให้คนปากน้ำเนี่ย เลือกให้ขาด แบบอย่าปันใจ ไปที่อื่นอย่าไปเลือกใบบัตรใบนี้ให้พรรคนี้บัตรใบนี้ให้ คนของพรรคนี้อะไรทำนองนี้ อุ๊งอิ๊งบอกให้เลือกให้ขาดเพื่อไทยทั้งหมดเลยเพราะอะไรครับนี่คือประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งนะ ถ้าท่านจำได้นะครับ ถ้าใครที่ติดตามข่าว ที่ปากน้ำเลือกตั้งรอบที่แล้วโดยละเอียดหน่อยเนี่ยนะ ปรากฏว่า ปี62นี่นะครับ เพื่อไทยถ้าไปดูคะแนนเนี่ยนะเพื่อไทยคะแนนมาเยอะเลยนะ แต่บังเอิญว่า เพื่อไทยกับอนาคตใหม่หรือก้าวไกลปัจจุบันเนี่ยนะ เพื่อไทยเนี่ยโดนอนาคตใหม่ตัดคะแนนไปนะคือคนส่วนหนึ่งที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เลือกเพื่อไทยแต่ว่าไปเลือกอนาคตใหม่นะ ก็คืออาจจะ ชื่นชอบพอใจตรงนั้นเนี่ยมันก็กลายว่าคะแนนเนี่ยถูกแบ่งไป พอถูกแบ่งไปเนี่ย ถึงสองพรรคนี่ถ้าเอาคะแนนมารวมกันเนี่ยมันชนะพลังประชารัฐอยู่แล้วแต่ว่าพอแยกไปคนละพรรคเนี่ยคะแนน พรรค เพื่อไทยหรือว่าจะเป็นอนาคตใหม่เนี่ยนะก็ต่ำกว่าของพลังประชารัฐก็เลยกลายเป็นว่าแพ้ยกจังหวัดไปเลยนี่คือประเด็นปัญหาเพราะฉะนั้นอุ๊งอิ๊งเนี่ย ก็ไปประกาศยุทธศาสตร์ว่าเลือกให้ขาดไม่ต้องปันใจไปพรรคอื่นความหมายก็คือไม่ต้องปันใจให้ก้าวไกลอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะเพื่อเอาชนะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่พลังประชารัฐเนี่ยนะ แต่ว่าถ้าดูจาก กระแสฐานเสียงและอิทธิพลทางการเมืองเนี่ยนะ ถึงดูจากนิด้าโพลแล้วเนี่ย คะแนนของพลังประชารัฐนี่ต่ำกว่ารวมไทยสร้างชาติเยอะอยู่นะฮะแต่ว่าด้วยความที่เป็นบ้านใหญ่อัศวเหมเนี่ยก็ประมาทไม่ได้นะคะแนนตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามันมีโอกาสที่จะตีตื้นขึ้นมาได้อยู่ที่ว่าจะมีวิธีการที่จะไป ลุกไปลุยช่วงอีกประมาณ30วันที่เหลือนี่ยังไงในขณะที่รวมไทยสร้างชาติเนี่ย เชื่อว่า เพื่อไทยเนี่ยเอาชนะได้ไม่ยากนะครับในพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ปากน้ำพื้นที่อีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศไอ้นี่คือสิ่งที่ ยกมาให้ท่านดูว่าที่ปากน้ำเนี่ย กระแสอุ๊งอิ๊งมาครับกระแสเพื่อไทยมา ปัจจัยบวกตรงนี้เนี่ยเมื่อไปผสมกับ เสาหลักของบ้านใหญ่ที่ปากน้ำของทีมสมุทรปราการก้าวหน้าเนี่ย เสาหลักเสียชีวิตกระทันหันนี่ทำให้คนในกลุ่ม ใน บ้านใหญ่เนี่ยนะเสียขวัญไปเยอะทีเดียวเนี่ยแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยผลงานของ ฝ่ายพลังประชารัฐกับฝ่ายรัฐบาลเดิมปัจจุบันเนี่ยนะ ยังมีปัญหามีจุดอ่อน ต่างๆอยู่เยอะแล้วอยู่มา8ปีนี่นะ ลุงตู่อยู่มา8ปีนี่คนเบื่อมากในทางการเมืองนี่ถือว่า8ปีนี่มันมากเกินที่จะพิสูจน์อะไรได้แล้วแล้วที่สำคัญ8ปีเนี่ยมันไม่ได้แสดงให้เห็นผลงานเจ๋งๆอะไรมากมายหรือนอกจากเป็นผลงานไหลไปตามน้ำเหมือนกับงานประจำทั่วไปเป็นส่วนใหญ่นะเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยด้วยความเบื่อรัฐบาลด้วยนี่อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะแต่ซึ่งไม่ได้ส่งผลเฉพาะสมุทรปราการนะแต่ว่าส่งผล เป็นกระแสทั่วประเทศเลยเนี่ยนะนอกจากกระแสที่ เพื่อไทยกำลังแรงแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยนะ วันที่ผมกำลังพูดอยู่นี้กระแสเพื่อไทย10,000 บาทที่จะแจกให้กับตั้งแต่คนอายุ16ปีขึ้นไปเนี่ยยิ่งมาแรงมาแรงจนหลายพรรคเนี่ยรวมทั้งรวมไทยสร้างชาตินี่ดิ้นพล่านเลยนะฮะต้องออกมาตอบโต้ต่อต้านกันสารพัดวิธีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ปัจจัยบวกเหล่านี้ครับที่มันจะทำให้เกิดโอกาสที่ พรรคเพื่อไทย จะแลนสไลด์ที่ปากน้ำก็มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวครับ นี่คือ Spotlight24 กับผมพิศิษฐ์ ชาญทิวแล้วเจอกันใหม่ครับ